สะบั้นรักฟลุ๊คเกริกพล พลิกเป็นคุณนายคฤหาสน์ ตุ๊กตาอินทิราปิดตำนานนางเอกหน้าหวาน มีทายาทให้เศรษฐีโรงแรม เรียกว่าหายจากวงการบันเทิงมาหลายปีสำหรับนางเอกชื่อดัง ตุ๊กตาอินทิราแดงจำรูญ อดีตนางเอกยอดนิยมแห่งยุค เก้าสิบ ตุ๊กตาอินทิรานั้นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการแสดงละครเรื่อง ปูลม และเริ่มโด่งดังจากเรื่องพระจันทร์ลายกระต่าย และบทร้ายจากละครเรื่องอาญารัก โดยรับบทเป็นทันตะวัน ก่อนจะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงนานหลายปี ตุ๊กตาอินทิราสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คะแนนเกรดเฉลี่ย สามจุดหกหนึ่ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านชีวิตรัก ตุ๊กตาอินทิราเคยพบรักกับพระเอกจากวงการบันเทิง ฟลุ๊คเกริกพล ในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกทางกัน ก่อนที่จะมีข่าวว่าสละโสดและแต่งงานไปตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับแฟนหนุ่มนอกวงการ เจ๊กพรเทพ สามีหนุ่มนักอสังหาริมทรัพย์สุดหล่อ จนตอนนี้มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวน่ารักมาหนึ่งคน ชื่อน้องพอลลี่ หรือเด็กหญิงพรลิตามงคลเจริญศรี ซึ่งระยะหลังมานี้คุณแม่ตุ๊กตาขยันลงรูปภาคลูกสาวตลอด เพราะยังหลงรักลูกสาวเธอไม่หาย อีกทั้งน้องพอลลี่เองก็มีพัฒนาการที่ดี จึงมีเรื่องราวดีๆที่น่าจดจำ คุณแม่จึงจัดเก็บความทรงจำและเล่าเรื่องราวผ่านสื่อเหล่านั้น โดยเฉพาะเวลาลูกสาวอารมณ์ดีมีความร่าเริงนั้น ลูกน้อยช่างน่ารักน่าเอ็นดู เพราะลูกสาวตัวน้อยถอดแบบคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันเลยทีเดียว จึงเป็นที่รักของทุกคนในครอบครัวรวมถึงผู้คนที่พบเห็นอีกด้วย เป็นที่ปลาบปลื้มใจของคุณแม่ เรียกได้ว่ากลายเป็นครอบครัวอบอุ่นสมบูรณ์แบบจริงๆ